สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ คิมเบอร์ลี่ หมากปริญ ดินเนอร์ครบรอบ 9 ปี พยักหน้ารับของขวัญหลักแสน คู่รักพระนางนอกจอคิมเบอร์ลี่และหมากปริญ ควงแขนไปร่วมทานดินเนอร์สุดหวานโชว์โมเมนต์รอยจูบที่ฝ่ามือ พร้อมแหวนหมั้น ด้านนางเอก พยักหน้ารับ มอบของขวัญพิเศษหายากราคาหลักแสนให้ ไม่ได้คาดหวังของขวัญกลับ แต่ใจหนึ่งมีเอ๊ะ บ้าง อีกหนึ่งคู่รักพระเอกนางเอก นอกจอคิมเบอร์ลี่หรือคิมเบอร์ลี่แอนโทเทลมัสและหมากปริญหรือปริญสุภาพร เรียกว่าเป็นคู่ที่ขยันหยอดความหวานกันไม่หยุด และเมื่อไม่นานมานี้พระเอกหนุ่มหมากปริญก็เพิ่งสวมแหวนหมั้นเพชรเม็ดโตขนาด 5 กะรัตกันไปหมาดๆ และเมื่อวานนี้ทั้งคู่ก็เพิ่งจะลงรูปคู่สุดโรแมนติกขณะดินเนอร์รวมถึงรอยจูบบนฝ่ามือ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเนื่องในโอกาสครบรอบ 9 ปีที่คบหาดูใจกัน และปีนี้ถือว่าเป็นแฟนกันปีสุดท้ายแล้ว เพราะอีกไม่นานทั้งคู่เตรียมเลื่อนสถานะจับมือลั่นระฆังวิวาห์ล่าสุดหลังจากที่เมื่อวานนี้คิมเบอร์รี่และหมากปริญเพิ่งจะมีโมเมนต์ดินเนอร์หวานกันครบรอบ 9 ปีกันไปแล้วนั้น วันนี้คิมเบอร์รี่ยังเล่าโมเมนต์หวานในดินเนอร์ให้ฟังอีกว่าฉลองกันเบาๆ ทานข้าวกันเฉยๆ ส่วนรูปภาพที่จูบฝ่ามือตอนนั้นขอถ่ายรูปแล้วก็จูบฝ่ามือเลยสำหรับความหวานนั้นตอนนี้คนละ feel กับเมื่อก่อน เรารอดมาถึงทุกวันนี้ได้ไง มาไกลถึง 9 ปีแล้วเหรอ ปีหน้าก็ 10 ปีสิ เราก็แก่เหมือนกันเนาะ พี่หมากก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะเราทำงานตลอด เวลาผ่านไปเร็วมาก เรื่องของสถานะก็พูดคุยเหมือนกัน ปีหน้าช่วงประมาณนี้ก็น่าจะเป็นช่วงครบรอบแต่งงานเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้คือของขวัญพิเศษด้านของคิมเบอร์รี่ถึงของขวัญที่ซื้อให้คนรู้ใจหมากปริญได้เล่าว่า เราซื้อรูปภาพที่เขาอยากได้พิเศษยังไง รูปนี้หายากมาก เป็นรูปที่เขาไปแกลเลอรี่ด้วยกัน และเขาบอกเขาชอบศิลปินนี้ เสียไปประมาณเท่าไหร่ เสียไปหลายอยู่ กี่หลัก ยากเหมือนกัน ต้องใช้ connection เรียกได้ว่าแค่หลักราคาก็รู้ถึงความงดงามของของขวัญสุดพิเศษแล้ว นอกจากนี้คิมเบอร์รี่ยังเล่าต่ออีกว่า เราได้อะไรไม่ได้อะไรเลย คาดหวังไหม จริงๆไม่ได้คาดหวังแต่ก็เอ๊ะ มีไหมดอกไม้ยังไม่มีเลย เนี่ย 9 ปีเป็นแบบเนี้ย แค่บอกลอยๆ เราไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาแล้ว แค่อยากให้เขาดูแลสุขภาพ ทำอะไรก็มีสติ สำหรับการเตรียมงานแต่งยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม และอีกปีหนึ่งเลยก็จะถึงแล้ว และเราทำงานถึงกลางๆปีหน้าด้วย ไม่รู้จะทันไหม ฤกษ์ยังไม่นิ่ง ช่วงปลายปีหน้า และสถานที่พี่หมากชอบต้นไม้ เขาไม่ได้เป็น feel บอลลูน ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ